เรื่องการสร้างรูปลักษณ์การกระจายรูปลักษณ์นะครับหลวงตาเช่นว่าการที่เราร้อยประคำสร้างพระเทพระแล้วเพื่อเป็นการแจกไปให้คนอื่นเขาสวดมนต์ภาวนานะครับ
มันเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะเนี่ย อานิสงส์เยอะนะตุ
อานิสงส์ที่ทำเนี่ยนะครับ
ใช่หลวงตาทำเองนะสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ร้อยเองนะ ร้อยเองแต่เลี่ยมผ้าได้จ้างเขาเลี่ยม ทำไม่ได้ เพราะตอนหลังซื้อมาให้ชาวบ้านเลี่ยมเลย
ครับ
เมื่อก่อนเลี่ยมองค์ละ20 บาทอ่ะ ประคำก็ซื้อมาร้อยเองร้อยเองร้อยคนเดียวนะ ร้อยแล้วก็แจกใครมาก็แจกไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันเนี่ย
โอ้
ตอนนี้ไม่ได้ร้อยเองแล้ว ร้อยเป็นบางรุ่น
ครับ
จะมาร้อยเองไม่ได้เมื่อคืนเจาะแจกไปไม่รู้เท่าไหร่นั่นน่ะ
โอ้โห
โอ้
มีคนถาม
หลายพัน
หลวงตาเมื่อยไหมครับมีคนถามหลวงตาอยู่ท่าเดียว 2-3 ชั่วโมงนะครับ
เรามีตัวช่วยฮะ
ตัวช่วย
ใช่ ดูเอาดิใครมาช่วยอ่ะ3 ชั่วโมงอ่ะ
<laughs>
3-4 ชั่วโมง
ครับ เพราะอย่างหลายคนบางทีเขาเห็นหลวงตาเปลี่ยนเป็นหลวงปู่เปลี่ยนเป็นนู่นเห็นทรงเครื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมาณนั่นแหละ เรา หาคลื่นมา เรานึกถึงคลื่นที่มันไม่เมื่อยมันก็ไม่เมื่อยหรอก
ครับ